สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงแรม Pullman Phuket Arcadia หาดในทอน ตั้งอยู่ฝั่งตะวันตกของจังหวัดภูเก็ต บนเนินเขาเหนือหาดในทอน มองเห็นสีครามของทะเลอันดามันได้ไกลสุดขอบตา รีสอร์ทภูเก็ตแห่งนี้คือสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่เงียบสงบขึ้นชื่อของภูเก็ตค่ะ การันตีด้วยมาตรฐานบริการระดับ ห้า ดาว นอกจากชายหาดและท้องทะเลที่สวยงามแล้ว ยังมีสระว่ายน้ำสไตล์อินฟินิตี้ที่ออกแบบอย่างลงตัว ราวกับผสานเส้นขอบฟ้าและท้องทะเลไว้ด้วยกัน เพียงแค่ก้าวออกจากรีสอร์ท คุณก็สามารถเดินชมธรรมชาติของหาดในทอนด้วยทางเดินเชื่อมตรงที่สะดวกสบาย สามารถดื่มด่ำกับความเงียบสงบของชายหาด และความสวยงามของแสงแดดที่ส่องกระทบผืนทรายและน้ำทะเลได้อย่างเต็มที่ค่ะ พูลแมนภูเก็ตหาดในทอน เป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนที่แสนสงบ เพียบพร้อมด้วยทุกฟังก์ชัน จากการออกแบบสไตล์โมเดิร์น นำเสนอความสวยงามของท้องทะเล และความสะดวกสบายได้อย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อให้คุณได้รับความพึงพอใจตั้งแต่เริ่มเช็คอิน ไปจนถึงการเช็คเอาท์ ชมพระอาทิตย์ตก หรือเดินเล่นบนชายหาดที่ทอดยาว หยิบเครื่องดื่มแก้วโปรดนั่งเล่นชมบรรยากาศริมสระว่ายน้ำ หรือผ่อนคลายด้วยนวดแผนไทย ทรีทเมนต์อาบน้ำนมผสมกลีบกุหลาบ หรือสปาทรีทเมนต์ สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางด้วยเครื่องบินสามารถลงที่สนามบินนานาชาติภูเก็ต และเดินทางต่อด้วยรถยนต์มาที่รีสอร์ทของเรา ในระยะเวลาเพียงแค่ สิบสอง นาที ช่วยให้คุณมีเวลาพักผ่อนที่มากยิ่งขึ้น บ้านพักและพูลวิลล่าของเราทั้งหมดมี สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ห้อง ถูกตกแต่งอย่างทันสมัย โดยเน้นโทนสีให้เข้ากับสไตล์บ้านพักริมชายทะเล ท่ามกลางธรรมชาติของหาดในทอนอย่างลงตัว ทุกห้องถูกออกแบบให้มีระเบียง และเก้าอี้นอนเล่นสำหรับพักผ่อน เพื่อรับลมเย็นๆจากทะเลได้ทั้งวัน หรือจะเพิ่มความพิเศษของวันพักผ่อนด้วยพูลวิลล่าที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัว และวิวทะเลอันดามันที่มองเห็นได้จากทุกมุมห้อง สถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียง วัดฉลองภูเก็ต วัดฉลองภูเก็ตแห่งนี้ด้วยระยะทางเพียงหนึ่งชั่วโมงจากพูลแมนภูเก็ตอาร์เคเดีย ตลาดนัดโบ๊ทอเวนิว เปิดทุกวันศุกร์ห่างจากโรงแรมเพียง สิบห้าถึงยี่สิบ นาที คุณก็สามารถเพลิดเพลินกับกิจกรรมและเมนูโปรดของคุณได้ โดยไม่ต้องเสียเวลากับการเดินทาง หาดในทอน หาดในทอนเป็นชายหาดสาธารณะซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของภูเก็ต เป็นชายหาดขนาดเล็กที่ทอดยาว ใช้เวลาเดินเพียงประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที อควาเรียมเซ็นทรัลภูเก็ต ใช้เวลาเดินทางจากโรงแรม Pullman Phuket Arcadia เพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น จุดเด่นของอควาเรียมเซ็นทรัลภูเก็ตอีกอย่างหนึ่งคือ สถานที่ตั้งในห้างสรรพสินค้า